นิยายเรื่อง หย่าหมดรัก ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 13 สาริการัวริ้น รินพาเทียนไขขึ้นไปบนห้อง พร้อมกับทรงตัวให้มั่นกับความคึกคักเหมือนหมาดีดของยาดองพ่ออุ้ยคำแปงอย่างเต็มสูบ กบกับกบกับกบกับ เธอทำเสียงควบม้า พร้อมกับโยกเย้าขณะอยู่บนหลังของเขา สองขาเกี่ยวเอวแกร่งไว้แน่น ทางข้อเท้าของเธอก็คลอเคลียส่วนนั้นของเขาอย่างมินเม ที่อยู่ใต้กางเกงยีนแบรนด์ดัง เขาพยายามข่มใจอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะไม่ปล้ำเธอกลางทาง จนมาถึงบ้านใหญ่ เขาก็ถึงกับต้องปาดเหงื่อเพราะด้วยสาริการัวลิ้นของพ่ออุ้ยคำแปง ที่เริ่มออกฤทธิ์ออกเดช ผมกินแค่เป๊กเดียวยังขนาดนี้ คุณจะไปกี่เป๊กกันเนี่ย ดีเหมือนม้า ตลอดทาง เธอคึกคักไม่หยุด จนเขาไม่รู้ว่าคืนนี้จะอดใจไม่รังแกเธอได้หรือเปล่า ทางน้องชายตัวดีก็ดูท่าจะตื่นแล้วด้วย เขาเปิดประตูห้องออก แล้วก็ปิดล็อกอย่างแน่นหนา ก่อนจะพาเธอขึ้นไปนอนบนเตียงนอนอย่างทุลักทุเล ให้ตายสิ คุณทำผมลำบากแล้ว เขาเห็นสีหน้ายั่วยวนที่มองมาด้วยสายตาอันหวานฉ่ำก็อดใจแทบไม่ไหว หญิงสาวส่งยิ้มให้คนที่เพิ่งขี่หลังมา สองมือคล้องไปที่คอ รั้งเข้ามาใกล้ชิดกับใบหน้าหวานฉ่ำของตัวเอง จนเข่าถึงกับเซ ถึงกับต้องเอาเข่ายันกับที่นอนไว้ข้างหนึ่งแล้วใช้สองแขนพยุงลำตัวไว้ ไม่ให้ทาบทับลำตัวของเธอลงไป ยายเมียตัวแสบ เขาสบถในใจ คนเมาที่ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังเล่นกับไฟ ยกมือข้างที่คล้องกับลำคอไว้ ลูบไล้ที่ใบหน้าอย่างแผ่วเบา ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้หัวใจชายหนุ่มอ่อนยวบขึ้นมาทันที แฟนใคร ทำไมหล่อจัง เธอว่าพร้อมกับหัวเราะเสียงใส ทำเอาเขาเจ็บปวดไปทั้งลำกาย หล่อแล้วรักไหมล่ะ เขาถามเสียงแหบพร่า ลมหายใจเริ่มติดขัด เมื่อเมียรักชมแบบนี้ แม้ว่าจะตอนเมาก็เถอะ แต่มันทำให้อารมณ์เสียวซ่านรันจวนใจสุดๆ เธอไม่ตอบ แต่พยักหน้าหงึกงักแทนคำตอบ ทำเอาคนที่อยู่เบื้องบนยิ้มอย่างพอใจ จูบหน่อยได้ไหม เขาหอบหายใจถี่ๆ เหมือนกำลังจะเหนื่อย ยกมือเชยหน้าสวยของภรรยาสาวขึ้น เทียนไขมองตาเขาปรือ พร้อมกับกดริมฝีปากเล็กที่ปากเขาเบาๆ แล้วก็ชักออก จุ๊บ จูบแล้ว เธอจูบเร็วๆ แล้วก็ยิ้มดับตาพริ้ม ใบหน้าแดงก่ำด้วยพิษยาดองของพ่ออุ้ย แบบนั้นไม่ได้เรียกว่าจูบหรอกนะ เขาว่าพลางโน้มใบหน้าไปหาเธอ พยุงร่างเล็กให้นอนราบไปกับเตียง ภาพผมสีดำขลับอย่างสุขภาพดี สยายไปกับที่นอน ทำให้อารมณ์สวาทของเขาคุกรุ่นอย่างรุนแรง อย่าทับ หนัก เธอผลักใบหน้าเขาออกห่าง แต่เขาจัดการรวบสองมือไว้ด้านบนอย่างง่ายดาย ไม่หนักหรอก ผมจะทำเบาๆ ริมฝีปากอุ่นกระซิบเบาๆ พร้อมกับก้มลงมาจูบประทับริมฝีปากอ่อนนุ่มของเธอ ที่ดูเรียวเล็กจิ้มลิ้ม สัมผัสสารมุนของเขาทำให้หญิงสาวเริ่มร้อนในกาย ความปรารถนาที่อยากจะปลดปล่อยเกิดขึ้นกับเทียนไขในยามนี้ เขาปลดกระดุมกางเกงของตัวเองออก พร้อมกับบดขยี้ริมฝีปากของเธออย่างค่อยเป็นค่อยไป เพิ่มความเร่าร้อนทีละเล็กทีละน้อย จนเมื่อกางเกงยีนตัวหนาหลุดออกจากกาย เขาจึงบดขยี้ริมฝีปากอย่างรุนแรง ร่างกายของเขาลุกโชนไปด้วยไฟปรารถนา อยากปลดปล่อยในกายของเมียอันเป็นที่รัก เขาบดเบียดริมฝีปาก พร้อมกับสอดแทรกเรียวลิ้นร้อนเข้ามาในโพรงปากหวาน ลีลากวาดลิ้นร้อนอันแสนพลิ้วไหวนั้นทำให้เธอครางในลำคอ ทั้งบดเบียดสองขาเข้าหากันอย่างลืมตัว ยามรุ่งอรุณ แสงสีทองส่องลอดมากระทบกับสายหมอกยามเช้าในไร่สายหมอกทำให้ปรากฏภาพที่สวยงามน่ามองสำหรับคนที่ตื่นเช้าอย่างคนงานในไร่ แต่สำหรับสองร่างที่เปล่าเปลือยหลับไหลอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันอย่างอบอุ่นนั้น ช่างเป็นช่วงเวลาที่อยากจะซุกตัวนอนให้นานที่สุด หลังจากจบสงครามสวาทร้อนของตรินกับเมียรัก ทั้งคู่ก็หลับเป็นตาย จนเมื่อถึงช่วงสายของวัน เทียนไข รู้สึกปวดเมื่อยราวกับร่างของเธอกำลังจะแหลกก็ไม่ปาน ดวงตาเล็กลืมตาตื่นขึ้น ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็พลอยให้เขินอายจนใบหน้าเห่อร้อน เธอขยับศีรษะ ช้อนสายตาขึ้นมองคนที่เป็นสามี ทั้งพฤตินัยและนิตินัยโดยสมบูรณ์อย่างครุ่นคิด ถึงอนาคตของเธอและเขา เธอรู้ดีว่าการแต่งงานหลอกๆนี้ สักวันก็ต้องจบลง แต่ความเผลอใจกับคำพูดหวานหูของเขา จะทำให้เธอเสียใจ เหมือนอย่างที่แม่เคยได้รับไหม แม้ร่างกายจะรู้สึกรวดร้าว แต่หัวใจของเธอก็พาหนักอึ้งไม่แพ้กัน มือเล็กค่อยๆดึงแขนออกจากการกกอดแล้วขยับตัวอย่างยากลำบาก ให้ออกจากอ้อมแขนของคนที่กำลังพริ้มตาหลับสนิทอย่างเป็นสุข เธอไม่อยากกวนเขาและไม่อยากสู้หน้าในตอนนี้อีกด้วย ร่างเล็กที่ขยับส่วนไหนก็ร้าวไปถึงกลางกาย กัดฟันพาตัวเองเข้าห้องน้ำอย่างเงียบเชียบ ราวกับแมวย่องเบา เธอไปชำระล้างร่างกายในห้องน้ำแล้วเปิดน้ำอุ่นอาบให้สดชื่น ตบท้ายด้วยน้ำเย็น เพื่อเรียกสติของตัวเอง สายน้ำที่กระเซ็นโดนใบหน้าทำให้เธอคิดอะไรได้หลายอย่าง หลังจากจัดการตัวเองในห้องน้ำเสร็จแล้ว เธอก็มายืนมองตัวเองที่หน้ากระจก สถานะตอนนี้ที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงร่างกายเท่านั้น หัวใจไม่รักดีของเธอก็ด้วยเช่นกัน หญิงสาวเปิดประตูห้องน้ำเดินเข้าไปในห้องเก็บเสื้อผ้าที่ทำแยกโดยเชื่อมต่อกับห้องนอนโซนที่ติดกับห้องน้ำ ขณะกำลังที่จะหยิบแพนตี้ตัวจิ๋วมาใส่ปกปิดส่วนเนินสาวนั้น ที่รู้สึกระบม เธอก็ต้องตกใจ ว้ายหอยร่วง เธอตกใจที่อยู่เขาเข้ามาสวมกอดด้านหลัง แล้วรั้งเธอเข้าไปกอด ให้ผมช่วยเก็บไหม เสียงกระซิบที่ข้างหู กับมือที่ล้วงลึกเข้ามาใต้ผ้าขนหนู ที่เหน็บตรงหน้าอกไว้อย่างมินเมนั้นทำให้เธอเสียววาบไปทั้งตัว ปล่อย ฉันจะแต่งตัว ไม่เจ็บหรอ เธอหน้าแดงทันทีที่เขาถามแบบนี้ มือหนารูปคลึงอยู่ตรงเนินเนื้อโหนกนูนกลางกาย เจ็บสิเพราะคุณทำแรงขนาดนั้น เธอบ่นอุบอิบแทบไม่เป็นเสียง เมื่อนิ้วร้ายๆของเขาวาดลงตรงรอยแยกใจกลางกีบทั้งสอง ให้ผมเป่าให้ไหม เสียงแหบพร่าของเขาทำให้เธอต้องรีบหาทางหนี ฉันไม่อยากโดนซ้ำแต่เช้านะ เทียนไขก้มมุดออกจากการเกาะกุมร่างกายของเขาแล้วถอยหนีออกให้ห่างแต่เมื่อหันมามองคนที่ดักทางออกก็รู้สึกว่าเธอพลาดอะไรหลายอย่าง จะหนีผัวไปไหนครับเมียรัก ฉันไม่ใช่เมียคุณนะ เธอแหวะใส่เขาก่อนจะรีบใส่ชั้นในเสร็จแล้วดึงรั้งชุดเดรสสีฟ้าลายดอกไม้มาใส่เพราะมันใส่ง่ายแล้วก็ปกปิดร่างกายได้อย่างดี เมื่อคืนเขาฝากรอยรักไว้จนเต็มหน้าอกโชคดีที่มีชุดปิดถึงคอทำให้รอดตัวไป โยขนาดนั้นไม่ใช่เมีย ก็แค่ครั้งเดียวไม่เรียกผัวกันหรอก เมื่อพูดออกไปแล้วก็เอามือปิดปากทันทีใบหน้าแดงซ่านด้วยความอายเกลียดความปากดีปากไวของตัวเองจริง ได้ยินเมียรักพูดเช่นนี้แววตาวาวับดุจสัตว์ร้ายก็ผุดขึ้นใบหน้าเข้มขรึมมองภรรยาด้วยไฟปรารถนาอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นก็มาย้ำชัดสถานะก่อนดีไหม เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆก่อนจะจับเธอให้ขึ้นนั่งบนหลังตู้เสื้อผ้าที่เก็บผ้าห่มและเครื่องนอน ร่างกายใหญ่แทรกเข้ามาตรงระหว่างขา ดึงรั้งชายกระโปรงขึ้นมาอยู่ที่เอว ควรจะทำอะไร เธอถามด้วยแววตาหวาดหวั่นนึกถึงบทรักที่แสนเร่าร้อนเมื่อคืนจนต้องกัดริมฝีปากร่างไว้อย่างรู้สึกหวาดเสียว ชายหนุ่มยกนิ้วขึ้นเกลี่ยริมฝีปากของเธอออกกลัวว่าจะเจ็บปวดก้มกระซิบชิดปากได้อย่างวาวอน อย่ากัดริมฝีปากเอาไว้ให้ผมจูบจะดีกว่า ว่าจบริมฝีปากหนาก็ฉกประกบปิดปากไว้เสียมือหนาล้วงลึกเข้าไปใต้กระโปรงดึงเพนตี้ลูกไม้ตัวจิ๋วที่เธอเพิ่งสวมใส่จนฉีกขาด คน เธอทุบหน้าอกเขาคลางประท้วงเพราะว่ายังเจ็บน้องสาวอยู่ทั้งมันยังรู้สึกว่าบวมไปอีกด้วย เขาถอนจูบออกแต่ทว่าไม่ปล่อยให้เธอเป็นอิสระสุดตัวนั่งคุกเข่า แล้วก็เอาใบหน้ามาหยุดลงเนินสาวพอดีพอดี หญิงสาวเสียววาบขึ้นเมื่อเขากำลังจะกลืนกินเธออีกแล้ว ไม่อย่าพอก่อนมันเจ็บอยู่ ในใจอยากจะผลักไสแต่ทว่ามือกลับดึงรั้งศีรษะเขาให้จดจ่ออยู่ตรงกลางใจสาว ผมกำลังจะทำให้คุณยอมรับว่าผมเป็นผัวไง ชายหนุ่มยิ้มเกลื่อนใบหน้าเมื่อเห็นสีหน้าทรมานของคนหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเธอโดนเขาแกล้งใบหน้าสาวแดงก่ำกว่าจะเอ่ยคำนั้นออกมา ว่าไง เป็นสามี พอได้แล้ว เป็นไรนะ เขายังไม่หยุด ผัว คราวนี้เธอตะโกนอย่างกรุ่นโกรธดีที่ไม่ตอบว่าเฮงซวยด้วย เขาตกใจเล็กน้อยที่ได้ยินเมียตะโกนใส่หน้าแต่ก็ยังรักษามาดหมาป่าที่กำลังกลืนกินกระต่ายไว้อย่างมั่นคง เขาจะหงอต่อหน้าเมียไม่ได้ พอได้หรือยัง เธอแค่นเสียงหงุดหงิดเขาชักจะทำให้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วกำลังจะเรียกร้องเขาอีกครั้ง งั้นผัวกับเมียต้องทำอะไรกันครับ ยังเจ็บอยู่นะตริน เสียงอ่อนเสียงหวานเอ่ยอย่างขอร้องไม่ดุดันเหมือนก่อนหน้าตรินจะทำเบาๆนะครับคนดี เขาปลอบเธออย่างอ่อนโยน เธอโดนเขาอุ้มไปอาบน้ำอีกรอบทางแช่น้ำอุ่นในอ่างด้วยกัน ชายหนุ่มกอดเธอเอาไว้แนบอกอย่างอบอุ่นจนเมื่อน้ำเริ่มเย็นก็จัดการอาบน้ำให้ภรรยาคนสวยด้วยตัวเองทุกซอกทุกมุมบนร่างกายของเธอถูกเขาถูทำความสะอาดจนเธอต้องกัดริมฝีปากครั้งแล้วครั้งเล่ากว่าจะอาบน้ำเสร็จ ทั้งคู่เดินลงมาเคียงข้างกันเอาใกล้11 โมงแล้ว ป้าเดินแรมเห็นพ่อเลี้ยงยิ้มเต็มใบหน้าก็อดดีใจไม่ได้ ดีกันแล้วสินะ ป้าครับผมขอข้าวต้มไข่ลวกสัก5 ฟอง เขาสั่งป้าแม่บ้านด้วยรอยยิ้มเบิกบานใจ แต่อีกคนนั้นต้องเสกมองพื้นหลบซ่อนความเอียงอายบนใบหน้าไว้ คุณนายรับไข่ลวกกี่ฟองดีคะ ฟองเดียวก็พอค่ะ เธอยิ้มแย่ให้กับป้าเดินแรม ทุกคนต้องรู้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงลงมาเสียสายป่านนี้ ใส่มา2 ฟองเลยครับป้าฟองเดียวไม่พอหรอก ชายหนุ่มอมยิ้มกรุ้มกริ่มส่งให้กับผู้เป็นภรรยาทำเอาเธอถลึงตาใส่เขาด้วยความโกรธ จะประกาศให้คนทั้งโลกรู้หรือไง ว่าทำอะไรกันมา หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็พาเธอไปพักผ่อนทั้งเอายาแก้ไข้แก้อักเสบให้ทานเพราะความเอาแต่ใจกลืนกินเธอจนเจ็บระบม เมื่อเมียรักนอนแต่ก็ไม่ยอมเข้าไปที่ออฟฟิศในไร่แต่เลือกที่จะเข้าไปหาพ่อในห้องหนังสือแทน ว่าไงไรเสือแต่งงานชีวิตดูมีความสุขไม่เหมือนตอนก่อนแต่งเลยนะ การันรอลูกชายนึกหมั่นไส้ที่ก่อนแต่งทำอิดออดนักเห็นหนูเทียนไขสวยน่ารักเขาหน่อยก็ทำเป็นอ่อนระทวยเรือนน้ำลายตัวเอง ได้เมียสวยก็มีความสุขสิครับ คนหน้าด้านอย่างเขาไม่ขนาความเสียสีของบิดาเท่าไหร่นัก แกจะบอกฉันได้หรือยัง ทำยังไงน้องถึงได้ยอมแต่งงานกับแก ทำสัญญาแต่งงานครับ ไอ้ตริน การันคิดไว้แล้วว่ามันต้องไม่ได้จีบน้องแล้วก็บังคับน้องมาแต่งงานกับมัน โธ่พ่อครับลูกสะใภ้พ่อปากเหมือนกันไก่คงยอมแต่งงานง่ายๆหรอกนะครับ แล้วแกไปให้สัญญาอะไรกับน้อง ให้เงิน10 ล้านไปเปิดคลินิกหลังยาแต่งงานกันปีครึ่ง ฮะ การันมองหน้าลูกชายอย่างผิดหวังมันจะมาเล่นกับหัวใจผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้ ฟังผมก่อนนะคะพ่อผมจะฉีกสัญญาหรอครับเพราะเมียน่ารักเกินไป คงต้องขังไว้ที่ไร่สายหมอกไม่ให้หนีไปไหน เขาพูดด้วยรอยยิ้มและหมายมั่นให้เป็นอย่างนั้น คุณนายไร่สายหมอกมีคนเดียวก็คือเทียนไขเท่านั้น เมียทิ้งเลยฉันจะสมน้ำหน้า การันไม่เข้าใจไอ้ลูกชั่วนี่จริงๆเดี๋ยวไม่รักเดี๋ยวรัก อย่าอวยพรอย่างนั้นสิครับผมรักของผมนะ มัดใจเขาให้ได้ก็แล้วกัน ผมจะใช้หัวใจของผมนี่แหละครับมัดใจเธอไว้ เขานั่งลูบคางหาวิธีเอาเมียไปทำงานอยู่ใกล้ พอให้ทำงานในไร่ผู้ชายมองเดี๋ยวเมียเขาจะจืดหมดพอดี